อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง 1,000 sub สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในส่วนของ สอนพื้นฐานการถ่ายภาพนะครับ ถ้าเราอยากจะถ่ายภาพเป็น เราต้องมีพื้นฐานในการถ่ายภาพให้แน่นก่อน โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เดี๋ยว share screen เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เราเข้ามาสู่ในหัวข้อที่ 7/9 นะครับ ก็คือมี 9 หัวข้อในพื้นฐาน ตอนนี้มาที่หัวข้อที่ 7 ละ นั่นก็คือแฟลชหัวกล้องกับการใช้งาน คือกล้องทุกตัวครับ มันจะมีแฟลชแถมมาให้ เขาเรียกว่าแฟลชหัวกล้อง แถมมาให้กันกับกล้องอะครับ ในตัวกล้อง แฟลชทำหน้าที่อะไร แฟลชก็คือแสง มันเป็นแสงที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยผู้ผลิตกล้องเนี่ยจะผลิตติดแฟลชมากับกล้องด้วย เพื่อเอาไว้ใช้ให้เราถ่ายภาพตอนกลางคืน หรือในที่แสงน้อยๆได้ดีขึ้น ภาพไม่เบลอเมื่อเราเปิดแฟลช แต่ตอนกลางวันเราก็สามารถประยุกต์ใช้แฟลชได้ยามเมื่อเราถ่ายตัวแบบที่หันหลังให้กับแหล่งกำเนิดแสง เช่นอยู่ในร่มหรือยืนหันหลัง ให้กับแสงพระอาทิตย์ เพราะถ้าเรากดชัตเตอร์ลงครึ่งนึงเพื่อล็อกโฟกัสที่ตัวแบบเรา ถ้าเรากดถ่ายไปแล้วได้ตัวแบบที่มืด เพราะฉะนั้นหากเราเปิดแฟลชหัวกล้อง มันก็จะช่วยเพิ่มความสว่างให้ตัวแบบเราได้ตามภาพประกอบด้านล่าง การใช้แฟลชหัวกล้อง เห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช้แฟลชก็คือแสงมันมาจากข้างนอก แต่เผอิญว่าข้างในนี้มันมืด เวลาเราถ่ายโดยไม่ใช้แฟลชก็คือไม่เปิดแฟลชนะครับ เวลาเราวัดแสงต่างๆปุ๊บเราก็จะได้แมวมืดๆ แต่ทีนี้พอเราใช้แฟลชปุ๊บ มันก็จะมีแสงจากหน้ากล้องเราอะครับ ไปกระทบกับตัวแบบเราในชั่วขณะหนึ่ง มันก็เลยทำให้ได้ภาพสว่างขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ภาพที่สว่างตั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วย เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีของการใช้แฟลชหัวกล้อง ยังมีอีกเรื่องที่แสงแฟลชหัวกล้อง เวลาเอาไปใช้งานแล้วมักจะเกิดเงาดำๆเข้มๆด้านหลังตัวแบบ หรือที่เราจะเรียกกันว่าแสงแข็ง เรามีวิธีลดแสงแฟลชหัวกล้องง่ายๆหลากหลายวิธี เช่นเอากระดาษทิชชู่แปะที่หัวแฟลชกล้อง เพื่อกรองแสงแฟลชให้นุ่มลง หรือเอากล่องฟิล์ม กล้องอะครับ หรือขวดนม ขาวขุ่นถุงพลาสติกขาวขุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ออกสีขาวๆขุ่นๆ แต่ก็ยังสามารถให้แสงเล็ดลอดผ่านไปได้ เอามาใส่กรองหน้าแฟลชหัวกล้องครับ ตัวอย่างภาพที่ผมจะใช้ ผมใช้กระดาษทิชชู่บังแสงหน้าแฟลชหัวกล้อง เห็นไหมครับ คำว่าแสงแข็งก็คือจะมีเงาดำ เวลาเรายิงแฟลชเข้าไปใช่ไหมครับ เวลา ยิงแฟลชเข้าไปกระทบวัตถุอย่างเงี้ย มันจะมีเงาดำด้านหลังเห็นไหมครับ จะเป็นเส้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 นชัดเจนมากเลยก็คือสีเงาสีดำ มันก็จะมีเงา อันนี้เขาเรียกว่าแสงแข็งมีเงาดำชัดเจน แต่ถ้าเราหาอะไรมากองหน้าแสงแฟลชอย่างเช่นกระดาษทิชชู่หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ที่มันเป็นสีขาวขุ่นๆหน่อย พอเวลาแสงแฟลชที่มัน แวบออกไปอะครับ มันโดนกระดาษทิชชู่กอง มันก็จะทำให้แสงนุ่มขึ้น เงาด้านหลังก็จะจางลง อันนี้คือถ่ายวันเวลาเดียวกันหมด จะสังเกตเห็นว่า เงาสีด้านหลังก็จะสีจางลงเห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าแสงนุ่ม ทีนี้เรามาดูเทคนิคในการใช้แฟลชหัวกล้อง และการหาอะไรมาบังหน้าแฟลชได้ที่คลิปนี้นะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน อันนี้เป็นของต่างประเทศนะครับ
But it actually can be quite useful if you don't have another light source on hand.
เห็นไหมครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าแฟลช pop-up ที่โผล่ออกมาที่ตัวกล้องก็จะมีแฟลช เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาบัง เดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ
Here are three ways to use the pop-up flash on your DSLR to your advantage. Flash is often used at night, but you can use it during the day. If you're outdoors in bright situations like this, you might find subjects have shadows on their faces or look underexposed compared to the background. Just pop up the flash and let it act as a fill light.
เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าอันเนี้ยเขาเอามาลบเงาดำใต้ตาของการถ่ายแบบ ของการถ่ายคนนะครับ ถ้าเราไม่ใช้แฟลช มันจะมีเงาดำใต้ตาเห็นไหมครับ ชัดเจนมาก เพราะแสงมันมาด้านนี้ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้มันก็จะเกิดเงาดำ แต่เวลาเราใช้แสงแฟลชอะครับ มันก็จะทำให้เงาดำใต้ตาจางลง มันก็จะทำให้ใบหน้าของตัวแบบเราอะสว่างขึ้น หรือดูง่ายๆก็คือมันดู ไม่มีแสงเงาดำพาดอะครับ
Because the flash fires straight onto your subject, it can create shine and harsh shadows. Diffuse the light with this simple hack. Grab a translucent film canister and cut a rectangle out of it like this so
เนี่ยครับ อันนี้เขาจะเริ่มหาอะไรมา อันนี้เขาใช้กล่องฟิล์มมาบังหน้าแฟลช
it fits snugly on top of the flash. You can also use a milk carton, tissue, or parchment paper as well, but don't place it directly on the flash.
หรือจะใช้กระดาษทิชชู่หรืออะไรก็ได้ หาอะไรมาบังอะครับ เพื่อให้แสงแฟลชที่ส่องออกมากระทบ แสงไม่แข็งเกินไป
Using a diffuser may make your photos look warmer, so you might want to adjust the white balance
อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือ direct flash หมายความว่าแสงแฟลชตรงๆเลย จะให้ความรู้สึกว่าบางทีมันก็สว่างเกินไป เพราะว่ามันอยู่ในที่มืด พอมันสว่างเกินไปมิติของภาพอะครับ มันก็จะมีอย่างเงี้ยฮะ มีเป็นเงามีเป็นแสงความสว่างของสีผิว ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่มันไม่สมจริง แต่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้หาอะไรมาบังก็จะทำให้แสงแฟลชอะมันไม่แรงเกินไป มันก็จะเห็นสีผิวของเขาจริงๆ อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือช่วยทำให้ถ่ายในที่มืดอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแสงของจริงมากขึ้น
to get the right look. Your DSLR can control the strength of the flash output. If you find the flash is blowing out your subject or not strong enough to light up a scene, change the flash exposure compensation.
เห็นไหมครับ มันก็จะช่วยได้เยอะ
Where to find this will
โอเค อันนี้คือคร่าวๆของการใช้เทคนิคของการใช้แฟลชหัวกล้อง พูดง่ายๆก็คือ การใช้แฟลชหัวกล้องจะช่วยทำให้ภาพ ที่ถ่ายในที่มืดสว่างมากขึ้น ทีนี้ถ้ามันสว่างมากเกินไปก็ต้องหาอะไรมาบังหน้าแฟลชเพื่อให้แสงมันนุ่มขึ้นแค่นั้นเองครับ อันนี้คือเทคนิคการใช้แฟลชหัวกล้อง โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นหัวข้อที่8 8/9 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องโหมดของการวัดแสงและระบบชดเชยแสงต่อในวันอื่นๆต่อไปนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับผม ยังไงผมก็จะหาความรู้เทคนิคใหม่ๆอะไรต่างๆที่ผมได้ศึกษามาเอามาพูดเอามาคุยกันไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับ ติดตามได้ในจะมีเพจช่องของผมจะอัปเดตทุกๆเช้าของทุกๆวันครับ ถ้าไม่ติดอะไร โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ